เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก็ได้ สวัสดีค่ะ
คิดว่าเป็นตัวเมียตัวผู้ไง
อันนี้จ้า
คิดว่าเป็นตัวเมียตัวผู้
อันนี้ก็
ผู้ใช่ไหมแต่เขาหนาคือเจ้าเลย
เบย มาถึงก็ทักเลยอ่ะ
เลี้ยงตั้งแต่ อยู่ในท้องแม่พุ่นละครับ
นะคะยินดีต้อนรับนะคะพี่สมหญิงและ
พ่อข่อยเห็นเจ้าของเขาลงมาปั๊บข่อยเห็นแม่มสาดเขากับเขา
แฟน
คือกันเลย
คือกันเลยแม่นบ่ค่ะ เอ้ย
คือกันเลยช่วง
คือกัน <laughs> เอ้ยนะ อืม
ลิก้า
ชอบนะเนี่ย ชอบพี่เขาแล้วนี่
ขี่ข้างเร็ว
ชอบจริงนะพี่หญิงชอบจริงนะนั่นน่ะ
เขากอดแต่ผู้ชายเขาไม่กอดนี่เลยเขาบอกใส่แต่ผู้ชายเขาไม่บอกใส่นี่เลยนั่นนู่นนี่เขาบอกใส่นี่ขณะเขาอยู่ก็ยังใกล้ผู้ชายว่าตายแล้ว
อุ้ย เออ เฮ้ยนะ ชอบ <laughs> ชอบแต่พี่ผู้ชายนะคะนี่
เอาหยามาหน่อยเถอะ
เดี๋ยวหอบมา
ไปกินในบ้านก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปกินในบ้านแล้วเข้าบ้าน
เอาถอย
ว่าชี
<laughs>
เดี๋ยวมันสีสกิดตาผู้ชายบอกแล้ว
เพื่อน
ขณะกินยาอยู่นั่นสีสกิด
โอ้ย
บอยชีว่าตุ ชีไร้อากาย ไร้กาย
นี่ด้านนี้ยังอาบไม่เสร็จเลยดิ
เออด้านนี้ยังไม่สวยเลย
เดี๋ยวจะเปียกเพิ่น
หนาวบ่
ตัวเปียก
หนาวบ่
เออ
เออ
บอยเดี๋ยวยูดูอิงยกเกินหน่อยสิ
อาบน้ำ
ขอความ
โอ้โห
ลองปล่อยบ้างเราเสียจังไหนเราเสียจังไหน
งานนี้ พ่อเตกตกงานแน่ มีควานใหม่มาแล้ว
ได้ นะ
บ่หันแล้วอาบให้บ่ควรนำแน่ล่ะ
มีพ่อควานใหม่แล้ว
ขอควรอาบที่หลังครับ
มีควานใหม่แล้ว พี่ออไทยได้ควานใหม่แล้วค่ะแม่แม่ เออ พี่ออไทยมีควานใหม่แล้วเด้อ นี่ มีพ่อควานใหม่แล้วเด้อค่ะนี่
Very happy.
Thank you นะคะ อาบน้ำบ่แล้วตูด้วยนะคะ <laughs> อาบน้ำบ่เบิดตู
เอามา
สวัสดีนะคะ
เฮ้ย
ดูเดี๋ยวให้พี่ผาอาบน้ำให้ก่อนลูก เออ
เอานะ
เด็กควานใหม่แล้ว พี่ออไทย
รับประเทศไปยิง
เอ้ย
ว้าเหนื่อย
นี่
ไม่แก
เป็นไงล่ะแม่แม
นางช่อบผู้ชายคือดูแก
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะอาบน้ำให้ด้วยนะคะ
นายดูฉันคิดว่าแกดู
ดีใจจังเลย แวะมาเยี่ยมแล้วก็แวะมาหาน้องออไทยแล้วอาบน้ำให้น้องด้วยนะคะนี่ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ
โอ้ยเด็กว่านไม่เหรอครับ
เออ เดี๋ยวควนมาแล้วพอเตยตกงานแล้ววะดิ พ่อเตยตกงานแล้วค่ะนี่ได้ควานใหม่แล้วพี่ออไทย ได้พี่ควานอาบน้ำให้ได้ควานคนใหม่แล้วนะคะนี่ โอ้อยู่ดีคักเนาะ <laughs>
ผมเป็นลูกน้องเพิ่นครับผมเป็นมือควานสำรองครับ
ควานสำรองวะนั่นอ๋อ
ควานแท้เพิ่นมา
อันนี้ควานสำรอง เนี่ยอันนี้ควานจริงนะคะนี่ควานจริงอาบน้ำ ควานสำรอง
ฝรั่ง
เอา <laughs> อะไรนะ
อาบน้ำทำฝรั่งเพิ่นว่าเพิ่นเว้าลาวเป็นพร้อม
อ๋อ โอ้บอกแล้วพี่พ่อ
อยู่สปีกไทย
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยโอ้นิดหน่อย
นิดหน่อยอ๋อพี่ก็บอกว่าจะปิกไทยนิดหน่อยนะคะโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอดสุดยอด <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่ สุริสวัสดีค่ะ
เอามา
<laughs> พี่บอกว่าสปิกไทยได้นิดหน่อยนะคะโอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ มาอยู่สัก ให้พี่เขาอยู่สั
แล้วยาย
กสัปดาห์หนึ่งเนาะพ่อเตื่อย
สบาย
สบายพี่ก็บอกว่าสบาย
วันนี้เปิดไปแล้ว1,000เนี่ยสบายใจแล้วสบาย
หิวน้ำหิวน้ำ
<laughs> หิวน้ำ
ใช่ก็ไม่ต้องวน
<laughs> โอ้ยแม่แม่
แม่มาช่วยแปลหน่อยนะครับผม
แม่แม่เข้ามาก็ช่วยแปลด้วยนะคะ
น่ารักน่ารัก
พี่มาพี่เขามาอยู่ประเทศอะไรคะ
อเมริกาค่ะ
อเมริกา อย่าร้องไห้ตามพี่เขานะคะว่าสันคุณแม่บอก
นี่เขามาจากอเมริกาครับผม
อ๋อพี่เขามาจากอเมริกานะคะพี่แม่แม่ค่ะมาจากอเมริกาเลยนะคะพี่ออไทยเขาเจอพี่ชาวต่างชาตินี้ส่วนมากจะเป็นอเมริกาเนาะ
ผู้บ่าวครับผม
ส่วนมากจะเป็น พี่มาจากอเมริกากันส่วนใหญ่นะคะ ที่มาเจอ
ไป
อะไร
น้ำหันเลยแล้วเอ้า
พอ
ผมมาเสร็จครับ
แล้วเข้าบ้าน
ไป
<laughs> เข้าบ้าน
เข้าบ้าน ไปมา
อย่าเพิ่งเอาเข้าข้างในเด้อเดี๋ยวไว้ด้านนอกอันนี้ตรงนี้ก่อน
ไป
นะคะ โอ้ยยังบ่เปิดไฟบ้านให้เลย นี่นะคะ
น้ำ
ไปเข้าบ้านกัน
โอ้โห
Go home <laughs> Go home เออ very เลย พี่ happy มากนะคะ เออ <laughs> เออ
She like
อืม <laughs>
She like ค่ะ she like ฝรั่ง
อืม <coughs> นี่นะคะ อืม <coughs> นี่นะคะ อะไรอะ โอ้ได้เล่นไส้ เล่นไส้ยังนั่น
เอาเดี๋ยวใช่เดี๋ยวใช่คุกใช่
คุกไส้แล้ว วันนี้มีที่นอนใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณ FC นะคะทางตอด้วยนะคะที่สั่งทรายมาให้น้องนอนแบบนิ่มๆนะคะที่นอนนิ่มๆนะคะ FC ค่ะนี่เลยนะคะนี่ ไปแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกขอบคุณพี่ก็ก่อนเร็ว จ้าขอบคุณค่ะ เอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เอาดีๆเอาดีๆขอบคุณค่ะ มาแล้วพี่จะไปแล้วนะคะ
ตาหวานตาหวานน้ำตาหวาน ตาหวานนั่น
ตาหวานเออตาหวานตาหวาน โอ้ยสุดยอดนะคะ FC ค่ะสุดยอดนะสุดยอดขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าแวะมาหาน้องใหม่นะคะ
มันเฝ้าเรียนดินครับผม
โอ้โอ้โอ้เฝ้าเรียนดินแล้ว เอา โอ้ เอาฟังนี่ก่อนเด้อฟังนี่ฟังทางพี่อย่าพึ่ง คักเลยบ่นี้ โอ้ แม่แม่ครับคักเลยบ่นี้ ว่าจะเดินไม่ได้เดินนะคะแม่แม่พอดีพี่มาแวะมาหาก่อนนะคะ จะเดินไม่ได้เดินนะ นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา จะเหลือบ่ล่ะบ่นี้ เอ้ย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  โอ้ เต็มเต็มแม่เลย <laughs> มวนเพิ่นคัก <laughs> มวนเพิ่นคักเลย โอเค นะคะ ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย